จำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมายังเมืองไทยในปีนี้ยังไม่เข้าเป้า ตามที่รัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ โดยใน 8 เดือนแรกของปี มีนักท่องเที่ยวชาวจีน เดินทางเข้ามายังเมืองไทยแล้ว เพียง 2.2 ล้านกว่าคนเท่านั้น จากเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ทั้งปีที่ 5.3 ล้านคน ทั้งนี้ก็เพราะปัญหาของแก๊งอาชญากรจีนเทาทำให้ที่ผ่านมาชาวจีนจำนวนไม่น้อย ได้ระงับการเดินทางมายังเมืองไทย ในขณะที่รัฐบาลไทยได้เข้มงวดต่อการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยของชาวจีนมากขึ้น อีกทั้งปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีชาวจีนอยู่เบื้องหลัง ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเท่าที่ควร ทั้งนี้ก็เพราะฐานปฏิบัติการใหญ่ตั้งอยู่ในประเทศรอบข้าง อย่างกัมพูชา เมียนมา นอกจากนั้นยังมีบางส่วนที่ใช้ไทยและลาวเป็นฐานในการทำงาน รวมถึงการล่อลวงเหยื่อคนไทยและต่างชาติ ที่กำลังมองหางานในเมืองไทยอยู่ เพื่อส่งตัวไปทำงานต่อในกัมพูชาและเมียนมาตามที่เป็นข่าวดังในช่วงนี้ อย่างไรก็ตาม รัฐบาลไทยยังมองว่า เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องหามาตรการกระตุ้นตลาด หนึ่งในนั้นก็คือ การให้ฟรีวีซ่ากับนักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถาน เพราะการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวถือว่าเป็นกอบเป็นกำและเกิดขึ้นได้ในทันที โดยคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้เข้าประเทศถึง 446,000 ล้านบาท จากจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนมากกว่า 5 ล้านคนในปีนี้ กับระยะเวลาฟรีวีซ่านาน 5 เดือน คือตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนของปีนี้ ไปจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ของปีหน้า ซึ่งแน่นอนว่าการออกมาตรการดังกล่าวทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย ทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งทางด้านรัฐบาลไทยได้กำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวชาวจีน เพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยว ในการเดินทางมายังเมืองไทย อย่างไรก็ตาม ในฝากฝั่งของนักท่องเที่ยวชาวจีน ดูเหมือนว่าคนบางกลุ่มที่รักเมืองไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และคนที่กำลังสนใจจะเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทย เริ่มมีการตอบสนองในทางบวก แม้ว่าหลายคนอาจจะเลี่ยงเมืองไทย ด้วยการเดินทางไปท่องเที่ยว ในเมืองที่ให้บรรยากาศไม่ต่างไปจากเมืองไทยมากนัก อย่างเมือง 12 ปันนา ในมณฑลยูนานของจีน ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าแทบจะถอดแบบทุกอย่างมาจากเมืองไทยไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางคืน การแต่งกายในชุดไทยดั้งเดิม นอกเหนือไปจากงานสถาปัตยกรรม ประติมากรรมต่างๆของเมือง และสภาพอากาศที่แทบไม่แตกต่างไปจากภาคเหนือของไทย อย่างไรก็ตาม 12 ปันนาถือว่าเป็นทางเลือกของชาวจีนมานานหลายปีแล้ว และก็คงไม่สามารถเทียบได้กับการเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยจริงๆ หนังสือพิมพ์ซินหัวของจีนได้นำเสนอเรื่องราวของเฉาลี่ หญิงชาวจีนที่รีบทำการจองเที่ยวบิน และห้องพักโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่ ในทันทีที่ทราบว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยได้ประกาศมาตรการฟรีวีซ่าแก่นักท่องเที่ยวชาวจีน โดยคนในแวดวงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต่างประเทศของจีน เชื่อว่าการออกมาตรการฟรีวีซ่านี้มีเป้าหมายในการกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวชาวจีน ที่จะเดินทางมายังเมืองไทยในช่วงวันหยุดยาวที่เป็นวันชาติของจีน ในเดือนตุลาคมปีนี้ และช่วงหยุดยาวเทศกาลตรุษจีน ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า เฉาลี่และสามีของเธอจากกรุงปักกิ่ง เพิ่งเดินทางมาท่องเที่ยวในกรุงเทพเป็นเวลานาน 10 วัน และมีแผนในการเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้ จากมาตรการฟรีวีซ่า ซึ่งนอกจากการท่องเที่ยวในกรุงเทพและเชียงใหม่แล้ว เธอยังมีแผนในการเดินทางไปท่องเที่ยวตามจังหวัดเล็กๆของไทยอีกด้วย ตลาดการท่องเที่ยวต่างประเทศของจีนมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง และคึกคักมากขึ้นในช่วงฤดูร้อน หลังจากที่รัฐบาลจีนได้กลับมาเปิดให้มีการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศเมื่อต้นปีนี้ โดยข้อมูลจากฟลิกกี้แพลตฟอร์มบริการการท่องเที่ยวของอาลีบาบา ระบุว่าปริมาณการใช้บริการด้านวีซ่าช่วงฤดูร้อน สูงเกินกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปี 2562 ไปแล้ว ไทยเป็นหนึ่งประเทศและภูมิภาคกลุ่มที่ 1 ที่กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีน ประกาศอนุญาตบริษัทนำเที่ยวภายในประเทศ ให้สามารถให้บริการการเดินทางท่องเที่ยวแบบหมู่คณะ หรือกรุ๊ปทัวร์ได้ รวมถึงบริการแพ็กเกจ บัตรโดยสารเที่ยวบิน รวมห้องพักโรงแรม โดยฟลิกกี้เผยว่า กรุงเทพ ภูเก็ต เชียงใหม่ เป็น 3 เมืองจากทั้งหมด 10 เมืองต่างแดน ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากนักท่องเที่ยวชาวจีนในการจองห้องพัก โดยกรุงเทพเป็นเมืองต่างแดนที่มีการจองห้องพักผ่านฟลิกกี้สูงที่สุดในช่วงฤดูร้อนนี้ของจีน ในขณะที่ทางการไทยเผยว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาเยือนไทยในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจากเดือนมิถุนายนเกือบ 100,000 คน หรือ30%รายงานสถิติการท่องเที่ยวต่างประเทศในครึ่งแรกของปี 2566 โดยสถาบันการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีน ระบุว่านอกจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกง เขตบริหารพิเศษมาเก๊า และเกาะไต้หวันของจีนแล้ว ไทยเป็นตัวเลือกแรกของนักท่องเที่ยวชาวจีนในการท่องเที่ยวต่างประเทศในช่วงครึ่งปีแรก นอกจากนั้นยังเผยอีกว่า ฮ่องกง มาเก๊า และไต้หวัน ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากแผ่นดินใหญ่ในช่วงครึ่งปีแรกเกือบ80%จากการที่มีที่ตั้งใกล้กัน เดินทางเข้าถึงได้ง่าย และความสะดวกในด้านวีซ่า ขณะที่กลุ่มที่เหลืออื่นๆ เดินทางไปยังประเทศไทยที่3.27% ญี่ปุ่น 2.42% และสิงคโปร์ 1.75% ตลาดการท่องเที่ยวต่างประเทศของจีนในยุคหลังโรคระบาดโควิด -19 ได้เกิดกระแสนักท่องเที่ยววัยรุ่น การท่องเที่ยวแบบจัดการกันเอง และกรุ๊ปทัวร์คุณภาพสูง โดยฟลิกกี้เผยว่า หลังจากการจองบัตรโดยสารเที่ยวบิน และห้องพักโรงแรม นักท่องเที่ยววัยรุ่น มักจะเลือกสถานที่ท่องเที่ยว และกิจกรรม one day trip ตามเวลาและความสนใจของตัวเอง ในส่วนของทางการไทยเองได้พยายามออกมาตรการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากจีนมากขึ้น โดยทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมปีท่องเที่ยวไทย 2566 ที่มุ่งเจาะตลาดประเทศจีน ด้วยการมอบประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวที่สร้างความสุข เติมเต็มชีวิตจิตใจ และใกล้ชิดธรรมชาติยิ่งขึ้น แก่เหล่านักท่องเที่ยวชาวจีน ผ่านการยกระดับทรัพยากร การบริการ และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกัน การเปิดบริการขนส่งผู้โดยสารข้ามพรมแดน ผ่านทางรถไฟจีนลาว เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ช่วยเพิ่มตัวเลือกแก่นักท่องเที่ยวชาวจีน โดยสู้หง ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประจำนครคุนหมิง มณฑลยูนนาน เผยว่า นักท่องเที่ยวจำนวนมากสนใจเดินทางเข้าไทยผ่านด่านบก และเดินทางต่อไปเพื่อท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยด้วย ซึ่งทางสำนักงานได้วางแผนจัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงเทศกาลลอยกระทงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เพื่อดึงดูดบรรดานักท่องเที่ยวตลอดแนวเส้นทางทางรถไฟจีนลาวให้เดินทางเข้ามาเยือนไทยด้วย สื่อดังของจีนรายงานว่าตลาดการท่องเที่ยวจีนไทยได้ฟื้นตัวอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง ในขณะที่จำนวนเที่ยวบินระหว่างประเทศ การเข้าพักโรงแรม และบุคลากรด้านการท่องเที่ยวทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยสำนักบริหารการบินพลเรือนแห่งประเทศจีน ระบุว่าจำนวนผู้โดยสารเที่ยวบินระหว่างประเทศของจีน ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจากเดือนมิถุนายน 824,000 คน หรือร้อยละ 32.5 อย่างไรก็ดีจำนวนเที่ยวบินโดยสารระหว่างจีนและไทยในปัจจุบันยังคงน้อยอย่างมีนัยสำคัญ รวมถึงมีความไม่แน่นอน และอาจจะถูกยกเลิกการเดินทางได้โดยง่าย ดังเช่นกรณีของหญิงแซ่จูจากเมืองไท่หยวนมณฑลซานซี ที่ได้เดินทางมาเที่ยวไทย ได้ถูกยกเลิกเที่ยวบินตรงกับจีนถึง2ครั้ง และถูกเปลี่ยนเป็นเที่ยวบินแบบแวะเปลี่ยนเครื่อง อย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนต้น นอกจากปัญหาความไม่ราบรื่นของเที่ยวบินระหว่างประเทศแล้ว ค่าใช้จ่ายและความปลอดภัย ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยด้วย โดยจูหงอิง ประธานบริษัทนำเที่ยว วินหนานจินอ้ายกรุ๊ป เผยว่าผู้คนลดค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวลงตามสภาพเศรษฐกิจ ขณะเดียวกัน ค่าห้องพักโรงแรม และบัตรโดยสารเที่ยวบินสู่ไทย ปรับตัวสูงขึ้น ส่วนรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในเมืองไทยนั้น มีผลกระทบต่อความสนใจของนักท่องเที่ยววัยกลางคน และวัยสูงอายุ ซึ่งคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เลือกเดินทางแบบกรุ๊ปทัวร์ อย่างไรก็ตาม แม้ว่ารัฐบาลไทยจะออกมาตรการฟรีวีซ่าเพื่อกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวชาวจีน ในช่วงที่มีการหยุดยาวและเทศกาลต่างๆของจีน แต่ดูเหมือนว่าในเรื่อง timing อาจจะไม่ลงตัวนัก เพราะในประเทศจีนเองช่วงนี้ได้มีการฉายภาพยนตร์เรื่อง No More Bets ที่กำลังทำรายได้เป็นประวัติการณ์ของจีนเรื่องหนึ่งในตอนนี้ ที่เกี่ยวกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติชาวจีน ที่เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการในการลักพาตัวเหยื่อ ทั้งชาวจีนและชาวต่างชาติ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้ทำงานหลอกลวงต้มตุ๋นเหยื่อทางออนไลน์ ที่คนไทยเองก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก ทั้งในฐานะของเหยื่อที่ถูกจับตัวไปทำงาน และเหยื่อที่เสียทรัพย์จากการถูกหลอกลวงทางออนไลน์ทำให้ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนจะเพิ่มสูงขึ้นจากมาตรการดังกล่าวมากน้อยแค่ไหน ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งรัฐบาลไทยจำเป็นจะต้องหามาตรการจัดการกับกลุ่มจีนเทาที่แอบแฝงอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้ว รวมถึงกลุ่มอาชญากรชาวจีนที่อาจจะแฝงตัวเดินทางเข้ามาเพิ่มเติมในเมืองไทยในรูปแบบของนักท่องเที่ยว เพราะคนกลุ่มเหล่านี้ก็คือผู้ที่ทำลายการท่องเที่ยวของไทยอย่างแท้จริง